โอ้ย เอาไงกับไอ้นี่ดีล่ะเนี่ย
ว่าจะคืนรอบหน้าไม่ใช่หรือ
พรุ่งนี้มันวันเสาร์นี่ กว่าจะได้คืนก็ต้องรอวันจันทร์โน่นเลย
แหมถึงกับรอ3 วันไม่ได้เลยทีเดียว
พูดงี้หมายความว่าไงฟะ ก็แค่ไม่ชอบค้างคาอะไรนานๆ ยิ่งกว่านั้น ช่างเหอะไม่มีอะไรแล้ว ลองติดต่อพี่แสงดูก่อนแล้วกัน พี่เขาไม่ตอบแฮะ
พี่เขาไม่ใช่มนุษย์โซเชียลหรือเปล่า
นั่นสินะ หลังๆก็แทบไม่โพสอะไรด้วย น่าจะเป็นมนุษย์ถ้ำไปเรียบร้อยแล้ว
งั้นไปหาพี่เขาที่บ้านเลยไหมล่ะจะได้เจอน้องเขาด้วย
พูดอย่างกับฉันจะรู้ว่าบ้านพี่เขาอยู่ไหนอ่ะ หาเบอร์โทรไม่ง่ายกว่าหรือไง พูดถึงคนที่น่าจะรู้ที่อยู่กับเบอร์โทรแล้วก็นะ
หืมเบอร์โทรของเพื่อนแสงงั้นเหรอ ขอโทษทีนะ หลังจากเรียนจบแล้วทางนั้นเหมือนจะเปลี่ยนเบอร์ใหม่น่ะ พี่ไม่ได้ขอมาเลย แต่ถ้าที่อยู่ก็พอรู้อยู่นะ
สุดท้ายก็ต้องไปหาถึงบ้านอยู่ดีสินะ
จำป้ายรถเมล์หน้าหมู่บ้านเราได้ใช่ไหม อ่าที่เราไปโรงเรียนตลอดนั่นแหละ
ก็ขึ้นอยู่ทุกวัน
ไอซอยที่อยู่ข้างป้ายรถเมล์นั่นแหละ ตรงเข้าไปได้เลยนะ บ้านของเพื่อนแสงอยู่ตรงหัวมุมทางขวาบล็อกแรกน่ะ
อย่างใกล้ จะว่าไปมันก็สมเหตุสมผลอยู่นะ ไม่งั้นคงไม่น่าเจอน้องเขาที่ป้ายรถเมล์ทุกวันหรอก
ว่าแต่ถามไม่หรอ
อ๋อ เปล่า พอดีจะคืนของน่ะ แต่ทักเฟซไปแล้วพี่เขาไม่ตอบอะ
ไม่แปลกไม่แปลกนานๆแสงถึงจะเข้ามาทีน่ะมนุษย์อนาล็อกก็คงประมาณนี้ละมั้ง
มิน่าล่ะ
ที่แปลกนั่นมันกาตะหากเล่าเนี่ยเพิ่งเคยเห็นเลยนะเนี่ยว่าการจะไปบ้านคนอื่นตอนช่วงสุดสัปดาห์แบบเนี้ยแถมไปบ้านผู้ชายด้วย
ขอบคุณที่เป็นธุระให้นะครับพี่พล ผมไปละ
ว้า
ก็ยังดีที่บ้านไม่ไกลกันมากนะ
งั้นเดี๋ยวฉันเตรียมตัวเข้านอนแล้วกัน จะได้จัดธุระให้มันเสร็จสักที
งั้นแยกย้ายเลยแล้วกัน ขอให้โชคดีกับการไปบ้านสาวนะแม่หนุ่มฝันดี
ฝันดีฝันดี <laughs> ชิบหายแล้ว ไปบ้านผู้หญิงดีหว่า
เฮ้ยพี่การบุกมาหาน้องถึงบ้านเลยอะ
จริงๆแล้วเบอร์ใหม่ของเจ้าแสงเนี่ย ฉันมีนะ
เพราะงั้นเลยไม่ถามไงเพราะแบบนี้มันน่าหนุกกว่าเยอะเลย
เออนายนี่นะ
เช้าวันรุ่งขึ้น
ซอยนี้สินะ ใกล้จริงๆด้วยสิ
แล้วถึงกับต้องคอมาเลยเนี่ยนะ
เอาเถอะนะวี ก็คนมันไม่เคยไปบ้านเด็กผู้หญิงนี่หว่า อยู่ด้วยกันแก้ประมาหน่อยสิ
โธ่แม่หนุ่มแล้วยังจะไปอีกนะ ดูยังไงก็อ้างไปบ้านสาวชัด
ก็บอกว่าไม่ใช่ เอ้ยพูดก็ได้ คือไอ้ล็อกเก็ตเนี่ย พอดูข้างในแล้วน่าจะเป็นของสำคัญนะ
ๆยังไง
ก็เป็นรูปครอบครัวนะสิ มีพี่แสงน้องสาว แล้วก็น่าจะคุณแม่ละมั้ง ไม่มีใครก็พกรูปครอบครัวไว้เล่นๆหรอกนะ เท่าที่เคยได้ยินมาจากพี่พลก็ไม่ใช่ครอบครัวที่สบายเท่าไหร่ อาจจะมีกันแค่3 คนไรงี้ ไม่รู้สิ ของแบบนี้น่ะรีบไปคืนดีกว่านะ
นายนี่คิดเล็กคิดน้อยยิ่งกว่าเดิมอีกนะ
ฮะ งั้นเหรอ
คงเป็นเพราะนายได้เจอน้องดาวแง่
นี่จะชงให้ได้เลยใช่ไหมะ
<laughs>
ไปโรงเรียนเจอสังคมทุกวัน มันก็ต้องมีเปลี่ยนบ้างอะสิ
นั่นสินะ
แล้วสรุปคุณมึงจะมาโรงเรียนไหมครับ
ก็บอกแล้วไงว่าขอลองคิดดูก่อน
อ๋อ ถึงแล้ว น่าจะที่นี่แหละ เงียบแพ้ มีคนอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ถ้าอยากรู้ก็ลองกดกิ่งดูสิ
อ๋อ งั้นจะกดแล้วนะ
ก็กดสักทีสิเว้ย
หนวกหูไฟ คิดว่าการกดกิ่งบ้านสาวมันง่ายนักหรือไง
ง่วงแล้วขอไปนอนก่อนนะโชคดี
เฮ้ยเดี๋ยว อย่าเพิ่งทิ้งกันไปแบบนี้สิ
เอาแม่สาวกางเกงเหียน นายแสงตะวันอาววิจิตรพี่ชายของดาวศิษย์เก่าวนอ
อ้าวหวัดดีฮะ
น่าคุ้นๆนะ รู้จักกันใช่ไหม
ครับ ผมการฮะ เคยเจอกันตอนกีฬาสีโรงเรียนน่ะ
หืมอ๋อ นึกออกแล้ว
เฮ้ย ยังเช้าอยู่เลยนะ ทำไมร้อนขนาดนี้เนี่ย
แม่จานก็ใครใช้แต่งตัวแบบนั้นไปจ่ายตลาดกันเล่า
ก็ใส่ชุดแบบนี้ได้เฉพาะช่วงวีคเอนด์เท่านั้นนี่นา
แล้วยังจะช่วยผมถือของอีกนะ ผมถือเองได้นะ
ก็
ดูเหมือนจานแกจะยังไม่สังเกตสินะ หลบฉากแป๊บ
แต่ก่อนหน้านั้นอาจารย์มีแขกมาหาเนี่ยจารย์รู้จักใช่ไหมแม่สาวกางเกงเหี่ยนคนเนี้ย
สวัสดีครับ อาจารย์วิวี
เออ
เอาเฮ้ยจานเป็นอะไรอ่ะการอย่าบอกนะว่านายเป็นผีอ่ะ
ไม่ใช่เว้ย
คืออย่างนี้นะในพิมพิการ เรื่องนี้กูอธิบายได้
ไม่เป็นไรครับอาจารย์ผมเข้าใจ และจะไม่พูดอะไรพล่อยๆออกไปแน่นอนครับ
ดีมาก เฮ้ย อย่างน้อยก็ฟังครูอธิบายหน่อยก็ได้
สรุปนายมีธุระอะไรอย่างนั้นเหรอ
อะคือ ผมเอาเจ้านี่มาคืนให้ดาวน่ะ
อาดี
เอ๊ะ ไปรู้จักกันตอนไหนอะอธิบายมันได้ไหมในพิมพิการ
เออคืองี้ครับ
อ๋อรู้ละเธอคือเพื่อนที่โรงเรียนของยายดาวนี่เองเป็นผู้หญิงสินะ
ไม่ใช่เว้ยพี่แสง ไม่งั้นตอนกีฬาสีเราจะเจอกันได้ยังไงวะครับ
เออว่ะลืมเลยกู
อย่างนี้นี่เอง ICAC มีหน้าล่ะปกติไม่เคยเห็นเธอขาดเรียนเลยสักครั้ง ให้ตายสิผอ.ก็จริงๆเลย ชอบทำอะไรแบบนี้อยู่เรื่อย
นั่นสินะครับ งั้นไหนๆก็ไหนๆละ อธิบายส่วนของอาจารย์มาด้วยสิครับ
อะบอกไว้แบบนั้นสินะ ก็นะ ช่วง2 ปีที่ผ่านมานี้เกิดเรื่องมากมายเลยล่ะ
พี่จ๋ากลับมาแล้วเหรอ ฮะ จามี่ก็มา วันนี้มีอะไรบ้างอะ
ไง
ไม่นะ
โอ้โหกรีดไปอีกรายนายเนี่ยน่าจะของแรงใช้ได้เลยนะ
ในพิมพิการผู้หญิงน่ะเขาไม่อยากให้เห็นตอนเพิ่งตื่นสักเท่าไหร่หรอกนะ
ผมไม่ได้ตั้งใจจะมาเห็นแบบนี้หรอกครับ
แล้วไงพี่การมาอยู่ที่นี่ได้อ่ะ
ก็เพราะไอ้นี่ไง
เอ๊ะลืมซะสนิทเลย แต่กลายเป็นว่าพอล็อกเก็ตอันนี้พาพี่การมาหาน้องถึง2 ครั้งเลยนะเนี่ย
หืม
งั้นพี่การลืมคืนอีกรอบได้ไหม
เอาคืนไปเลย
ดูสนิทกันดีนะ เกิดอะไรขึ้นเยอะเลยล่ะสิ อ่ะ น้ำจ้ะ
อ่ะ ขอบคุณครับ
สงสัยเราจะรู้จักกันตั้งแต่ชาติปางก่อนแล้วค่ะจารย์
วันเดียวเฟ้ย
แต่ไม่คิดจริงๆนะเนี่ยว่าพี่การจะมาดีใจดีใจ
แล้วสรุปจะเอาคืนไหมล่ะเนี่ย อย่างน้อยก็นั่งลงก่อนไหม
พี่จ๋ากับอาจารย์ก็แต่งงานกันไวๆนะคะ
เดี๋ยวเถอะน้องดาวนี่แล้วก็
อะจริงสิต้องเอาไอ้นั่นไปให้หมาม้าด้วยนี่นา
หม่าม้าเหรอ
อย่าน้องมานะ
บางเรื่องก็ไม่เปลี่ยนไปเลยนะเด็กคนนี้
ก็เป็นงี้แต่ไหนแต่ไรแล้วนี่นะแต่รอบนี้ดูจะดีดกว่าเดิม <laughs> ไงก็ดีแล้ว มาเตรียมข้าวเช้ากันเถอะเดี๋ยวไม่ทันกินก่อนเปิดร้านน่ะ
ให้ผมวางเจ้าหนี้ไว้ที่ไหนดีล่ะครับ ไม่ได้คืนสักทีผมกลัวว่าจะลืมอีกอ่ะ
งั้นไปวางไว้ที่ไหนสักแห่งชั้นบนละกัน
ที่ไหนสักแห่งเหรอ
เดี๋ยวยายดาวก็เก็บไปเองนั่นแหละ
ครับ คงไม่บังเอิญไปเจอกับหม่าม้าของน้องเขานะ
นี่พี่การว่าที่ภรรยาหนูในอนาคต
แหมแหม
วางล็อกเก็ตไว้บนโต๊ะสักโต๊ะก็แล้วกัน เจอโต๊ะไหนโต๊ะแรกก็อันนั้นแหละ พูดปุ๊บก็เจอปั๊บเลย อ๋อ
เห็นทำทรงเนี้ยแค่วันแรกๆเองนะ แล้วก็ไม่ทำอีกเลย
ก็ชอบทรงนั้นมากกว่านี่นา
เรื่องแม่น่ะ เสียใจด้วยนะ
เอาน่าเอาน่าเรื่องก็ผ่านมาเกือบปีแล้ว ตอนนี้ก็ไม่เป็นไรแล้วล่ะ ยังไงหม่าม้าก็ไม่ชอบให้มาอมทุกข์อยู่แล้วล่ะ นี่พี่การ น้องจะเล่าอะไรให้ฟัง มันจะมีประโยคนึงที่หม่าม้าชอบพูดให้ฟังบ่อยๆ
การสูญเสียน่ะไม่มีจุดสิ้นสุดหรอกจ้ะ ดังนั้นเมื่อใดที่เวลานั้นมาถึง ก็เอาคืนให้มากกว่าที่เสียซะ ทบต้นทบดอกเอาให้คุ้มเลยลูก
เดี๋ยวตัดมูดกันอย่างนี้เลยเหรอ
ตอนที่หม่าม้าเจอลูกค้ากวนตีนหาเรื่องไม่จ่ายเงิน แถมเข้าห้องน้ำฟรีอีกต่างหาก เลยแอบเอาเลโก้ยัดลงในรองเท้าของลูกค้าตอนเข้าห้องน้ำซะเลยอ่ะ อย่างโหดเลยอ่ะ
นี่เขาขายนินทาต่อหน้าหรือเปล่าเนี่ย
แต่พอวันนั้นมาถึงจริงๆ มันก็สาหัสกว่าที่คิดเยอะ การลาจากที่มิอาจหาสิ่งใดมาทดแทนได้ มันมืดมนไปหมด ไม่รู้เลยว่าควรทำอะไรต่อ คนที่เข้มแข็งพอที่จะเดินหน้าต่อไปได้ในตอนนั้น ก็มีแต่พี่แสงนั่นแหละ พี่เขาเชื่อนะ ถึงสิ่งที่เอาคืนมาจะไม่เหมือนเดิม แต่ก็ต้องมีบางสิ่งที่มอบแสงสว่างทดแทนได้ และพี่เขาก็ได้รับแสงสว่างขึ้นมาจริงๆส่วนน้องเองก็มูฟออนได้หลังจากนั้นนิดหน่อย และตอนนี้น้องก็พูดกับหม่าม้าได้อย่างเต็มปากแล้วว่า แสงสว่างในโลกของหนูกลับมาแล้วนะ แสงสว่างของน้องก็คือพี่การไงล่ะ <laughs> เอ๊ะ
เอ๊ะ
งี้พวกยายต่าย ยายเชอ นาจิน ก็ต้องนับด้วย จานวี่ด้วย แต่ไปแย่งพี่จ๋าแบบนี้จะดีไหมเนาะ
ถึงจะพูดแบบนั้นก็เถอะ การที่ต้องเจอเรื่องแบบนั้นตั้งแต่อายุแค่นี้ มัน นี่
คะ
คือเปล่า เอ้ย ไม่ คือ เดี๋ยวทุกอย่างก็ดีขึ้นนะ สู้ๆนะ ไฟติ้ง
เฮ้ พี่การพูดให้กำลังใจน้องด้วยอ่ะเขิน
อย่าแซวกันสิฟ้า ถึงจะเริ่มชินแล้วก็เหอะ
งั้นขอกำลังจุยเป็นพวกนี้ไปว่ายน้ำกับน้องได้เปล่าอ่ะ
พรุ่งนี้เลยเหรอ
ก็ว่าไปนั่น
ก็ได้นะ เอาสิ
เอ๊ะ ได้จริงเหรอ
อืมไหนๆก็ว่างอยู่แล้วนะ
ชโยชโยชโยเย้ พี่การตกลงล่ะดีใจดีใจอะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ว่าไปพรุ่งนี้เลยได้ไหมอะได้ไหมได้ไหมได้ไหม งั้นต้องจองสระกันสินะกี่โมงกี่ชั่วโมงดีนะสักสายๆน่ากำลังดีเนาะแดดน่าจะไม่แรง <laughs>
ขอให้ลูกสาวคุณนะสดใสไปตลอดนะครับ
แม่อนุมัติให้เป็นเขยจ้า
ฉันว่ามุกนั้นไม่เข้าท่าเท่าไหร่นะดาว
เมื่อกี้พี่การพูดอะไรหรอ ดาวไม่ลงไปข้างล่างหรือ
เออลงไปตอนไหนเนี่ย
ก็เมื่อกี้พี่แสงเรียกลงไปกินข้าวไง พี่การกินด้วยกันไหม พี่เขาทำเผื่อด้วยนะ
กินสิ ไม่มีใครอยู่ข้างบนนี้แล้วใช่ไหมเนี่ย
หา พี่การเจอรูปหมาม้าน้องทีหลอนเลยหรอ หมาม้าน้องไม่เคยโผล่มาหลอกหรอกนะ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ไม่ได้กลัวเฟย สงสัยหูจะแว่วไปเองมั้ง
คุณแม่นภัสราอววิจิตรนางฟ้า
ง่วง เพลียด้วย แต่ว่า ก็ยังนอนไม่หลับ อาบน้ำหน่อยแล้วกัน เผื่อจะหลับง่ายขึ้น อ้าว ลืมไปเลย กะจะไม่สระผมนี่นา ต้องเป่าผมอีกสิเนี่ย ฮ่าถ้าไม่รีบนอน ต้องหิวอีกแน่ๆเลย ทุกอย่าง มันรวนไปหมดละ
แม่ น้องๆเขารักกันหวานซะไม่เมียแต่ก็หวานไม่สู้เราใช่ไหมจาน
ใช่แล้วล่ะนายแสงตะวัน